สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Proxy socks5 นะครับ เป็นตัวกลางที่ช่วยเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้กับเซิร์ฟเวอร์ ข้อดีนะครับ ข้อที่ 1 ซ่อนที่อยู่ IP จริงของผู้ใช้ ข้อที่ 2 เข้าถึงเว็บไซต์และแอปที่ถูกบล็อก ข้อที่ 3 เพิ่มความปลอดภัยในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ และช่วยในการท่องเว็บแบบเป็นส่วนตัว และทำงานจากระยะไกล เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเลย ผมจะพาเพื่อนๆมาที่เว็บไซต์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Free Proxy CX นะครับ Free Proxy CX เพื่อนๆเข้าไปที่ Chrome หรือ Google ก็ได้นะครับ แล้ว search คำว่า Free Proxy CX นะครับ หน้าตา Free Proxy CX ก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดส่วนใหญ่นี่นะครับ หัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของประเทศนะครับ หัวข้อที่ 2 คือโปรโตคอลนะครับ โปรโตคอลที่เราใช้เนี่ยปกติเราจะใช้ตัว socks5 นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นโปรโตคอลมาตรฐานนะครับ ที่ใช้ในรองรับการใช้งานได้หลากหลายนะครับ และทำการซ่อนที่อยู่ IP จริงของผู้ใช้ และเข้ารหัสข้อมูลทั้งหมดนะครับ สำหรับความเป็นส่วนตัวนะครับ anonymity นะครับ ความเป็นส่วนตัวเนี่ย ปกติแล้วนะครับ ความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะใช้ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือปลอดภัยที่สุดนะครับ มันมีหลายระดับนะครับ เลเวล1นะครับ น่าจะเป็นเลเวล1 หรือ เราจะใช้คำว่า hide anonymity นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เราจะใช้ตัวที่ ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ รหัสของเขาก็คือ IP address ก็คือ 2319244109 นะครับ ตัวพอร์ต 1080 โปรโตคอล socks5 นะครับ คือใช้ตัวนี้ ก็คือ ซ่อนที่อยู่ IP จริงของผู้ใช้และเข้ารหัสข้อมูลทั้งหมดนะครับ ส่วนความเป็นส่วนตัวเนี่ย เพื่อนๆจะมาดูด้านหลังนะครับ จะเป็น High นะครับ เป็น High Anonymity นะครับ ความเร็วก็โอเคพอสมควร คือวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการใช้เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดนี่ต้องไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่พื้นฐานเนี่ยก็จะมีแค่ IP address นะครับ ตัวพอร์ตนะครับ เช็คโปรโตคอล แล้วก็มาเช็คเรื่องของความเป็นส่วนตัวก็คือ Hide นะครับ ต้องเลือก Hide ไว้ก่อน โอเค วันนี้ผมจะเซตไว้ ผมจะเซตที่ APN นะครับ นี้ผมจะทำการตั้งค่าด้วย APN นะครับ เริ่มต้น เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ แล้ว มาที่การเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วไปที่ เครือข่ายมือถือ เสร็จแล้วไปหาคำว่าชื่อ access point นะครับ เสร็จแล้วด้านขวามือเนี่ยมันจะมีคำว่าเพิ่ม พอเราแตะคำว่าเพิ่มก็จะมี ข้อความต่างๆขึ้นมานะครับ เราก็กรอกรายละเอียด เข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นตัวที่เรียกว่า proxy socks5 นะครับ รายละเอียดในการตั้งค่านะครับ ไปดูกัน เริ่มต้นเลยชื่อ ผมตั้งชื่อว่า proxy socks5 นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วน APN เนี่ยให้พิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้พิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วแต่ ตกลงนะครับ ปกติแล้วมันจะมี 2 หัวข้อ มันจะมีคำว่า proxy นะครับ proxy ตัวนี้เนี่ย คือเพื่อนๆใส่ IP address นะครับ คือตรงนี้เป็นจุดที่ 1 ที่เราจะใส่ IP address นะครับ แต่ว่าในเครื่องผมเนี่ยจะใส่ IP address ตรงคำว่า proxy ไม่ได้นะครับ ผมเลยมาใส่ตรงที่ server นะครับ คือสรุปง่ายๆว่า ถ้าเราใส่ที่ตัว proxy ไม่ได้ให้มาใส่ที่ server นะครับ ก็จะเป็นรหัส 23.19.244.109 นะครับ ตามที่เราจดมานะครับ จากการเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ไม่ใช่เลือกเซิร์ฟเวอร์ จากการที่เราเลือก proxy นะครับของเรามา เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็แตะตกลงนะครับ ส่วนคำว่า port เพื่อนๆก็เติมรายละเอียดไปสำหรับ proxy ตัวนี้1080 นะครับสำหรับตัวนี้ ก็มีอยู่ 2 จุด ที่จะต้องดูกันนิดหนึ่ง ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่ ในส่วนของ APN เนี่ยให้ใส่คำว่า default นะครับแล้วแตะตกลง ส่วนโปรโตคอล APN เนี่ยให้ใส่ IPv4 นะครับ โปรโตคอล roaming APN ให้ใส่ IPv4 นะครับ ส่วนการติดต่อเนี่ย แต่ว่าไม่ระบุนะครับ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ไม่ระบุ เสร็จแล้วเพื่อนๆมาทวนนิดหนึ่งนะครับ ว่าชื่อนะครับ ชื่อโอเค APN โอเคไหม port นะครับ แล้วก็ตัว proxy กับ server เนี่ย ถ้าเราใส่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ให้ไปใส่ ถ้าใส่ proxy ไม่ได้ให้มาใส่ server นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ชนิด APN ก็เป็น default protocol APN ก็เป็น IPv4 protocol การ roaming ก็เป็น IPv4 การติดต่อก็ไม่ระบุนะครับ เสร็จปุ๊บ ด้านบนขวามือมี 3 จุดเพื่อนๆแตะ แตะปุ๊บ มันจะมี 3 หัวข้อก็คือ ลบ APN บันทึกละทิ้งเราแตะบันทึกนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ APN ตัวหนึ่งที่เรียกว่า proxy socks 5 นะครับ ส่วนการที่เราจะดูว่าการเชื่อมต่อสมบูรณ์หรือไม่เนี่ย พอเราแตะตัวด้านหน้าปุ่มด้านหน้านะครับ ถ้ามีสีขึ้นมาแล้วไม่เด้งนะครับ ไม่เด้งไปตัวAPN ตัวอื่นนะครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ แต่วิธีการที่จะเทสว่าการเชื่อมต่อนี้ สมบูรณ์หรือไม่เนี่ย เรามาดู ที่แอปตัวหนึ่งที่เรียกชื่อว่าที่ชื่อว่า Speed Test นะครับ พอเจอ Speed Test ปุ๊บ เพื่อนๆแตะไป พอแตะไปปุ๊บถ้ามีสีเขียวนะครับ และมีข้อความว่าคุณเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้ว แสดงว่า โอเค นะครับ น่าจะโอเค เสร็จแล้วมาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 หัวข้อ หัวข้อที่แรกเนี่ยจะเป็นชื่อเครือข่าย ที่ให้บริการเรานะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็น รุ่นมือถือเรา แสดงว่าการเชื่อมต่อกับมือถือเราเนี่ยโอเคแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นการทดสอบเซิร์ฟเวอร์ ถ้า 2 หัวข้อเนี่ย ระบุชัดเจน นะครับ รวมทั้งเป็นสีเขียวก็แสดงว่าการเชื่อมต่อ Proxy APN Proxy ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ โอเค หวังว่าวันนี้เพื่อนๆนะครับ คงได้ เคล็ดลับดีๆในการที่ เราจะใช้ Proxy นะครับ เดี๋ยวผมจะลองความเร็วให้เพื่อนๆดู นิดหนึ่งนะครับ คือโดยปกติเนี่ย Proxy เนี่ยนะครับ จะเร็วกว่า VPN นะครับ จะเร็วกว่า VPN เดี๋ยวมาลองดูว่าจะ ได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจริงๆประโยชน์ของ Proxy ก็เป็นไปตามที่ผมได้ เล่ารายละเอียดให้ฟัง เมื่อช่วงต้นแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณ 290 290 นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ